โดยจังหวัดนครพนมค่ะ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ประจำจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานพาณิชย์จังหวัด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด และก็สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะ ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพอาหาร และก็กำกับดูแลการปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายสินค้า ในงานมหกรรมการแสดงและก็จำหน่ายสินค้าของดีชายแดนใต้ แอน OTOP ทั่วไทยรวมใจสู่ลุ่มน้ำโขง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดสงขลานะคะ โดยบริษัท OTOP ไทยเพื่อสังคมจำกัดจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ อยู่ที่โดมแอร์บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครพนม และก็จากกรณีที่มีผู้บริโภคแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อโซเชียลนะคะ ในกลุ่ม Facebook ถึงคุณภาพของอาหารหลายร้านที่จำหน่ายในงานนี้บ่มีคุณภาพนะคะ มีกลิ่นและก็แข็งลักษณะเหมือนว่าของเก่าและก็ค้างคืน ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้รับทราบและก็ลงพื้นที่พร้อมกับผู้จัดงานตรวจสอบข้อเท็จจริง เรื่องของคุณภาพอาหาร สุขลักษณะของร้าน และก็การปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายสินค้าในงาน โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้คำแนะนำกับทางร้าน มีการปรับปรุงเรื่องของคุณภาพอาหารให้ถูกสุขอนามัย ร้านอาหารถูกสุขอนามัยนะคะ บางร้านก็บ่มีการ ปิดป้ายแสดงราคานะคะ ซึ่งทางพาณิชย์จังหวัดก็ได้ให้คำแนะนำกับทางร้าน
ครับ
มีการปรับปรุงนะคะ ปิดป้ายแสดงราคาจำหน่าย โดยผู้จัดงานก็ได้น้อมรับและก็จะแก้ไขปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
<laughs> ให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับและเพื่อเป็นการป้องกันนะครับว่าให้ผู้ประกอบการฉวยโอกาสเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้แนะนำให้ผู้ประกอบการที่จำหน่ายสินค้าทุกร้านภายในงานนะครับต้องแสดงราคาจำหน่ายสินค้าบ่ว่าสิเป็นขายปลีกและก็ขายส่งนี่นะครับผู้ชมครับก็ต้องแสดงป้ายราคานำนะครับให้ชัดเจนอ่านง่ายเพื่อให้ผู้บริโภคนะฮะได้มีโอกาสเปรียบเทียบราคาก่อนที่ตัดสินใจซื้อนะครับและก็ห้ามนำสินค้าที่หมดอายุหรือเสื่อมคุณภาพมาจำหน่ายโดยเด็ดขาดครับหากฝ่าฝืนก็สิมีความผิดตามพระราชบัญญัตินะครับว่าด้วยราคาสินค้าและบริการปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตามประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่หกสิบห้า ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเรื่องการแสดงราคาสินค้าและค่าบริการกรณีบ่ปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายสินค้าก็สิมีโทษปรับนะครับบ่เกิน หนึ่งหมื่น บาทและกรณีขายแพงเกินสมควรนะครับก็สิมีโทษจำคุกบ่เกินเจ็ดปีหรือปรับบ่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับครับผู้ชมครับและหากคุณผู้ชมนะฮะหรือประชาชนในพื้นที่พบการค้าที่บ่เป็นธรรมบ่ปิดป้ายแสดงราคาสินค้าหรือค่าบริการนะครับโปรดแจ้งสายด่วนที่เบอร์หนึ่งห้าหกเก้า กรมการค้าภายในและแจ้งที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศครับ